สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูนะคะ การที่จะพาน้องเข้าเต้านะคะ ว่าจะทำแบบไหนนะคะ เอาคุณแม่เขาเนี่ยค่ะ มานอนลงพื้นแบบนี้เลยนะคะ แผ่ให้เต็มแบบว่าเตรียมพร้อมที่จะให้เบบีดูดนมนะคะ ให้แม่เขานอนลงอ่ะหมวยนอนลงนะนอนลงหมวยนอนลงนะโอเคนะคะ แบบนี้ค่ะ จัดท่าให้แม่เขานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆนี่ออกนะคะ แบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ โอเคโอเคแล้วเราก็เดี๋ยวไปเอาเบบีมาดูดนมนะคะ เข้าเต้าค่ะเนี่ยค่ะน้องอยู่ตรงนี้นะคะ เราจับน้องเข้าเต้ากันค่ะ นี้เลยนะคะ ใส่ทีละเต้าค่ะ แบบนี้แล้วน้องก็จะคลานเข้าหาเต้าเองเลยนะคะ เราจะไม่ช่วยมากนะคะ เพราะว่าเราจะให้น้องเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะว่ากลางคืนหรือว่าเวลาเราทำงานน้องสามารถเข้าเต้าเองได้นะคะ จับมาไว้ตำแหน่งประมาณนี้ค่ะ แล้วน้องก็จะค่อยๆคลำใช้ระบบสัมผัสด้วยตัวเขาเองเนี่ยค่ะ มีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ แต่ถ้าแบบเป็นแบบไกลไปแบบนี้เราก็ต้องจับเข้าไปใกล้นิดนึงค่ะ ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ น้องอายุได้3 วันแล้วนะคะ นะคะ น้องก็จะเข้าเต้าแล้วนะคะดูแบบนี้เลย ตุ๊บตับตุ๊บตับนี้เลย มาค่ะ ตัวแรกแล้วนะคะ ตัวที่2ค่ะ ปลุกนิดนึงนะลูกนะปลุกหน่อยหน่อยโอเคครับ เข้าเต้าเข้าเต้ากันเน้เข้าเต้ากันเน้ โอเคครับโอ้ย ตัวที่2นะคะ เข้าเต้าค่ะ ให้น้องค่อยๆเข้านะคะ หมวยนอนลงลูกหมวยนอนลงนะหมวยนอนลงลูก ให้ลูกกินนมนอนลงก่อนนะนอนลงก่อนหมวยนอนลงก่อนแล้วนะ เก่งมากลูก นอนลงค่ะ เข้าเต้าแล้วนะคะ ยังหาไม่เจอ เข้าเต้าเสร็จแล้วนะคะตัวที่3ค่ะ มาค่ะลูกเข้าเต้ากัน เข้าเต้ากัน อุ้ย ไปเข้าเต้าลูก มัน มาค่ะ เห็นไหมน้องก็เนี่ยค่ะจะอย่างนี้ค่ะ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะตัวที่4กันอ่ะปลุกมาให้หมดเลยค่ะ กินพร้อมกันครับลูกมากินนมลูกเร็ว กินนมแล้วตื่นครับขอกวนหน่อยลูก2 ชั่วโมงแล้วลูกหนูต้องไปหม่ำนมนะ โอเคครับ โอเคค่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยนานนิดนึงเราก็จะจับเข้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะจับน้องเข้าเต้าค่ะทุก2 ชั่วโมงนะคะ ในน้องหมาวัยแรกคลอดนะคะจนถึง1 อาทิตย์นะคะก็คือ ทุก2 ชั่วโมงค่ะแบบนี้เลยนะคะมาค่ะ ตัวที่5กัน อึ๊บ กินนมลูกแล้วกินนมครับ ขอกวนนิดนึงนะนะอุ้ย ไปกินนม จับน้องเข้าเต้าค่ะ ฮึบ หิวใหญ่เลย ตัวสุดท้ายครับ นอนอุตุเลยเหรอ พอได้เวลา2 ชั่วโมงนะคะก็ต้องปลุกน้องนะคะเพราะว่าวัยเนี้ยเป็นวัยที่นอนเก่งนะคะกินเก่งค่ะ เราต้องปลุกน้องนะคะ ก็จะมีบ้างนะคะที่น้องสำลักน้ำนมนะคะ เราต้องเตรียมพร้อมเลยนะคะมีทิชชู่นะคะเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะลูกบีบแดงนะคะบีบอย่างนี้ค่ะแล้วก็ดูดออกมาเงี้ยจากจมูกน้องนะคะต้องมีนะคะตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่า แม่เขาจะมีนมที่คัดมากๆค่ะแล้วก็จะพุ่งแล้วน้องบวกกับอายุน้องยิ่งเยอะขึ้นน้องจะยิ่งดูดแรงขึ้นนะคะเขาไม่รู้ลิมิตตัวเขาเขาดูดแล้วก็ออกจมูก เราต้องคอยเฝ้านะคะคอยดูค่ะเพราะอันตรายมากเลยนะคะถ้าลงปอดเนี่ยคืออันตรายเลยนะคะเสียชีวิตได้เลยนะคะต้องระวังค่ะลูกหมาที่ยังเล็กอยู่นะคะ และอย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดก็คือยังต้องกกไฟอยู่นะคะแรกคลอดจนถึง7 วันหรือ1 อาทิตย์เนี่ยค่ะหรือบางคนนานกว่านั้นก็ได้ค่ะก็คือเป็นช่วงอันตรายต้องมีการกกไฟให้น้องด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้คุณแม่พักไฟอยู่นะคะช่วงที่เอาน้องเข้าเต้านะคะ แบบนี้ค่ะกินเสร็จนะคะอย่าลืมค่ะกระตุ้นกระตุ้นฉี่ให้น้องนะคะแล้วก็พาน้องไปกกไฟนอนค่ะ น้องจะลุกขึ้นมากินนมทุก2 ชั่วโมงนะคะเราจะตั้งเวลาให้น้องเลยนะคะ บางครั้งนะคะพอถึงเวลาต้องปลุกค่ะเพราะว่าน้องนอนนานนะคะเราต้องปลุกค่ะแล้วพาน้องมากินนมนะคะเพื่อที่น้องจะได้เจริญเติบโตนะคะที่ดีนะคะแบบนี้ค่ะ เริ่มกินนะคะ คุณแม่เองก็เพลียค่ะ ยังต้องกินยาบำรุงเลือดอยู่นะคะแล้วก็มียาแก้อักเสบฆ่าเชื้อแล้วก็แก้ปวด ที่มาจากโรงพยาบาลสัตว์ยังคอยป้อนให้น้องอยู่นะคะเช้าเย็นค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็อาหารคุณแม่นะคะ น้ำพร้อมเสมอค่ะอาหารค่ะเพราะเราต้องแช่ไว้ให้น้องตลอดเราต้องใส่ถ้วยที่กันมดนะคะน้องกินโรโยคานินค่ะผสมกับไข่แดงนะคะต้มสุกค่ะน้ำต้องมีตลอด24 ชั่วโมงเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ วางไว้ให้คุณแม่เขานะคะ พื้นที่นะคะก็เนี่ยที่นอนน้องนอนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กกไฟค่ะ แล้วแม่เขาก็จะนอนอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปกระตุ้นกระตุ้นฉี่เด็กๆกันนะคะเริ่มอิ่มกันแล้วค่ะอย่างนี้เลย นะคะน้องกินเสร็จแล้วนะคะเราทำการกระตุ้นกระตุ้นฉี่ให้น้องค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะมีทิชชู่ให้พร้อมนะคะ ทิชชู่พร้อมค่ะแล้วก็ เนี่ยค่ะสะกิดเบาๆค่ะที่อวัยวะเพศน้องนะคะเนี่ยค่ะเบาๆ จะเห็นไหมคะนะคะ น้องฉี่ออกมาแล้วนะคะเบาๆค่ะ ปึ๊บ เนี่ยนะคะ นี่คือการกระตุ้นฉี่ให้น้องนะคะ แบบนี้ค่ะ น้องก็จะฉี่ ก็จะสบายตัวนะคะนะส่วนกระตุ้นอึที่ตรงก้นน้องนะคะ ก็คือนวดคลึงเบาๆค่ะ แต่ตัวนี้นี่อึไปแล้วนะคะ อาจจะไม่อึแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วน้องก็จะอึออกมาแบบนี้เอง น้องอึไปแล้วค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ น้องสำลักน้ำนมนะคะ เช็ดออกค่ะเนี่ยเรากลับทิชชู่แล้วนะคะ ไม่ได้เอาทิชชู่สกปรกเช็ดให้น้องนะคะ เช็ดก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ น้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบค่ะ นวดบีบแดงนะคะ ต้องบีบให้น้องนะคะ เนี่ยดูดออกค่ะ น้องกินเร็วค่ะ ดูดเร็วมากนะคะ ต้องดูดออกให้น้องค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ตัวบีบแดงนะคะ สำคัญมากๆค่ะสำหรับลูกหมาแรกคลอดนะคะ เพราะว่าถ้าลงปอดนี่คือบอกเลยว่าอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ โอเค นะคะ แล้วก็ทิชชู่นะคะ ก็คือจะเร็วมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะซับของเหลวได้ดีกว่าผ้านะคะ เราถึงต้องเลือกใช้ทิชชู่นะคะ ถ้าไม่ทันนะคะ คือปัดน้องออกนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะช่วยซับได้อีกระดับหนึ่งนะคะ น้องดื้อมากค่ะ เนี่ยเริ่มโตเริ่มดื้อแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูดออกให้หมดเลยนะคะ น้องจะไม่ยอมค่ะ แป๊บนึงแป๊บนะคะ หมดยังหมดยัง โวยวายโวยวายโวยวาย ไหนลูกให้พี่เขาดูหน่อยทำแบบไหนครับ เนี่ยดูนะคะ ดูดต้องเร็วนิดนึงค่ะ น้องไม่ยอมน้องดื้อมากไหนลูก ดิ้นแรงมาก ในปากด้วยนะคะ เนี่ย นะคะเอาออกมาให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องสำลักลงปอดไม่ดีค่ะ เนี่ย <laughs> หนูดื้อมากเลยลูก หนูไม่ดื้อ หนูไม่ดิ้นแรงมากเลยลูก โอเค โอเคลูก พอดูดออกหมดเนี่ย เขาก็จะหายใจโล่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดให้น้องค่ะ เช็ดเบาๆนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูค่ะว่าน้องหายใจโล่งหรือยัง ยังมีคอกๆแคกๆอยู่นะคะ นี่คือประโยชน์ของการกกไฟ ถ้าน้องยังคอกแคกเนี่ย เวลาไปกกไฟน้องจะช่วยในเรื่องของระบบทางหายใจได้ดีมากเลยนะคะ น้องดีขึ้นค่ะ เรามากระตุ้นกระตุ้นฉี่กันนะคะ เนี่ยเบาๆค่ะ ตรงที่อวัยวะเพศน้องนะคะ ฉี่เบาๆนะคะ น้องเขาจะฉี่ออกมาไหมคะ น้องฉี่ออกมาไหมคะ น้องออกมาไหมคะ เห็นไหมคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงค่ะ เดี๋ยวโดนลำไส้น้องนะคะ เนี่ยเบาๆ จะเห็นออกไหมคะ น้องก็จะเบาตัวค่ะ แบบนี้เลยนะคะ น้องอึไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกระตุ้นฉี่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ ต้องคอยฟังเสียงหายใจน้อง เนี่ยน้องยังมีคอกแคกคอกแคกอยู่นะคะ เขาไม่ค่อยยอมให้ทำ ดูดออกให้หมดเลยนะคะ อันตรายมากค่ะพวก นมเนี่ยค่ะ น้องดิ้นแรงมากค่ะน้องแข็งแรงค่ะ
อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เวลาน้องกินนมเสร็จนะคะ ต้องกระตุ้นอึกระตุ้นฉี่นะคะ กันน้องท้องอืดนะคะ แล้วก็หลังจากที่น้องกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็พาน้องไปนอนค่ะ โดยที่เราต้องกกไฟให้น้องด้วยนะคะ อาจจะแยกแม่ออกมาเขาจะได้พักผ่อนเต็มที่ หรือว่าถ้าแม่เขาอยากกกลูกต่อก็ปล่อยเขาไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะที่เราทำที่บ้านเรานะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
มามานอนแล้วนะ โอเค หมวยเลี้ยงลูกนะ ไม่ไหวนะ เมื่อคืนมาม่าไม่ได้นอนเลยนะ วันนี้หมวยเลี้ยงลูกนะ โอเคไหม โอเค เลี้ยงลูกนะ โอเค ไม่ไหวลูก เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย โอเค กูไนท์นะ นอนแล้วนะ